นี่ละมันมึงงนี่ีแกมา้มาตากเร็าหารอยไวนี่กูเอาเรื่องไปชีมแล้วนี่อ้าวไปเกี่ยวเข่านี่แหละอย่ว่าอยู่ผู้ชมผเสื้อไปกูยอมแล้วเรเดาเกี่ยวแล้วนี่นี่ก็เรื่องชีมแล้วพาุณไงผู้ชมืานนี่ฮะจะเป็นเลยได้ไง เอ้าบ่จะไปเกี่ยวข้าว่าอยู่เบงก็เข้าใจดอกว่านี่ก็ได้โอ้ยย้ว่าโอ้ยมาเมือซมือจะเข้าเอาเข้ามากินบ่ทานก็ว่าเนาะคือเที่ยวแวอยู่ที่เขากินน้ําอยู่พักตอนที่ือก็แวอยู่ก็เยว่าสิบ่เห็นอนีแล้วเออบ่เลเลบัญชีนี่ยามลานี่าอยู่พี่ได้อยู่บักเทได้ เออเออของในบัญชีแก่หามาไหน,นสบายดีเด้พอพ่อแม่นพี่น้อง FC สุขุสุขคนเนาะพบเพอกับสองบาา่าหน่อยคือเกานะ่าเนาะมือนี้พี่น้องจักอันนั้นมีพอเราอันนั้นมาแบรื่อเนาะมือน,นะนี้จะสิมาทามเบงว่ามาด้าใส่ผ่ากันขี่รถมาจะใช้นานจอดแบรื่อพี่น้องสบายดีพอ สบายดีสบายดีซื่อจากไหนซื่อต่อยได้ดูขอติดแม่นพอต่อยแม่นมาแต่สายไหนมาแต่สะขึ้นบุรีอยู่ชุยบุอยู่ชุยสวัสคิ์นักเกตแม่นแมนปอดพี่น้องเพิ่นมาบอกเคยมาจากทื่อแม่นบ่แม่นครั้งแรกครั้งแรกเลยเลยนี่บอกเฮ้ยบมบุจักครับพอเพิ่นมาเล่าให้ฟังว่าแบนถือไอ้หักตัวจระจักมาเกี่ยวเขาชอย ม,มาปัดปปลา,ปลากันไม่ใช่หรือปลาโตคือ,อายหักหักแพงกันเนาะหัวใจกันฮือนเวสันต์ขากินน้ามปุ๊บปูก็เชื่อนอนหมแล้วลนะน,นมามาทิ่มกันบาดเดียวเป็นยังไงเป็นสวนมาให้มาเกี่ยวขอหอยม้าเกี่ยวขอเข่าชอยจากสองสามมือ่อจากมือ่อ่าเราบอกเรื่องมาเรหาหักเอ้าคนหักกระดิ่ว่าหักแพงกันละมาพี่น้องซุยหันยุสวรรณนักเขียนเนาะความไกลกัน ออกมาแต่จากมุงมึงเสานี่ออกมาแต่ห่วยแต่หามุงเ้าหามุงเ้าเนี่นโอ้หามุงแร็กนี่นฮะหัขับพลอมานํำบริเลนได้เล็วแอ้พออายุจ้กปีอลไรห่วยหาห้าสิบสองเลยไหมห้าสิบสองเนี่มาเกี่ยวเขากับไอหักพอมาหอด เรื่องมหอดีหละพี่น้องหอดบาทเาหน่อยนบ้านนี่น้อบ้านนี่แหละเนี่หอดบานมาหน่อยมันจะมีทาง้างคือไปเรื่อยเป็นบานค้ามยาดแต่บ้านน้อยไปไปแล้วเริ่มจะเล่นตาแต่พี่นะมันะเริ่มเล่น้าไปเลยโอ้แล้วแล้วแล่นไหวไหวเล่นรีบไปมนนะจนไหลบ้นอ่าประเด็ครับข้าประเดกกับประเด็กจนน้อยใจเลยนะไม่ันจะบลัมบลมเดกประเดกกเลยเอาลยเอาเลยเอา โหเราถือประเด็กวไอ้ปจะเอามาปากปากไอหักเอามากินเอามากินเอามากินเอาอไคือคือคือเอาอลไเอาอะไรเอาบะไรเอาเมื่อได้นี่เม็นเม็ดปะเดกฮอฮอเม็นประเดกได้นน่บอ้วนจังกคือว่าอันนั้นไอหักเราขี่รถจากบุว่าแล้วนี้หือว่าเราเนน่ยบอเห็นจับบอ แต่เวลาขี่ไวแห้งห่ขี่ไวแล้วยุ่นไหวเติมน้ำมันให้เติมน้ำมันอ่เม้มันมาตรฐาบัดกระเติมบัดกระเติมพ่ป้ากันนี่นเล่นลิบรไปป้ากันนี่มคัวพ่อแม่สามครัวม่แมนข่าพรอใหม่มาเล่นป้ากันอย่างเดียวลยมัยแล้ววะจะไปบริเวณระดียวเขาอย่บวันนี้ไม่มีครัวขามน้ำเ่ยบนะ บเนดิแล <ley> <s Bond> ้วขี่ไปหอด้านนออยพ่น <ö> ้องซี่นอบนน้อยแล้วเริ่มป้าสิพี่เลยนะมาเชิญใเริ่มเล่นป้าสิพี่เลยไปฮะออกไปไชสสระนี่มันจะเจออันทางใหญ่เลยนี่นี่ออกนน่มันก็เจออขามควนวนี่ไกลเท่า่บอกโกล3มกิโลนี่ไปชงนลีกว่าไปสิชซนัมันหลดอะไรหอกพี่นองทไงเดี๋ยวสิไป่งสิช้นมันหลดไรอกพ่น่งนะไปชงอนวิทัญระยะดอกสิเมื่อยงงบานี่ ก็คือไอ้หักเพิ่นหันหายมาเกี่ยวขอซอยแต่พอมาหอดจุดนี่บอลบาดเบาหน้อยนี่แหละแต่ก็บรเห็นกันเนาะเนื่องจากว่าไอ้ไอ้หักเขันขี่รถไว้เนาะขี่รถขี่ไว้พบปะเลยขี่ไปปะเลยเนาะตามความคิดเป็นบทเรียนว่ายาแหละมันใช้ก็อย่ไปเชื่อบาดิชาแหละเบอร์โทรกับโมมีว่าโอ้ยเอาแหละปะเฮียเสียทรัพย์ปนาเลยมาหอดบ้านจะก็จะเอาไม้เอาลายไม้ยู่ปานิชา อ่มันย่าเอาตรงกลางเลยเพล่ะฮอดเพื่อจะเอาคอมเบลนะพอคนมาฮอดบ้านซ้ำพ่อพ่อบอเห็นเล่าเลยเจ้าก็้กลับทามถามอะไรถามว่าไผอ่ะอันนี้มีเรื่องมันเชีันอยู่ทุงเทพบ้านใหญ่เด้อพ่อจันจะถามคนอยู่บนหน่อยเอาคอยนั่งท่าอยู่บนไปหันเป็ดชะมงเลยได้ยังบกับมาเอาฮะไหนทําอะไรกับมาเลย แม่เนาะขั้นมาลงกับกลับมาเอาแต่บ้านเราพอกระมาแล้วบ้านเนี่ยนะพอจะยู่ไปยั้งพอกระถามคนบางคนใจลูกพอยกระมีเป็นทางควาตายดอกเพื่อนนะดีแต่พอแล้วมีโทรศัพท์แล้วมีโทรศัพท์พอคิดไว้แล้วโทรศัพท์ประน้ำไว่าต้องเกิดยังมาต้องมีมาได้คิดเป๊ะหรือบปล่าพระจะรีพอร์ตนั่งถขาเป็นชั่วโมงเลยก็เว็นมากก็เลยถามหาบอนอุ่นเข้ามาแล้วเอมากระถามบ้าน้อยว่าอยู่บ้านไหนเพื่อนแต่ยังโอ้ยถือต้มแล้วเพื่อนเพื่อนเลย เชื่อถึกตมอีท no ีก็ได้มาบาทบาน้อยเห็นแล้วพี่น้องบาทบาน้อยก็มาโอนเงินเนาะให้ถูกโอนมาลูกก็ยุทธทยเบ้ยเนาะแมนมี่ถูกรุยไทยหาค้นก็ได้ลูกเพื่นก็โอนเงินมาให้แล้วพี่น้องหารลอยบาทเนาะนี่แหละแต่ว่าพอระบาดแล้วเมื่อเมื่อนี่เมื่อย่าประหอดดอกมันมาหอดที่พอมันสิคัมเลยเนาะ หาแวนอนบมแล้วบ mm ัด hmm. ผ mm ักไปยังหมแล้วหม้อจกับวัดว่าไปใ่แล้วนอนไปนเงสีปลอดภัยบนนอนได้ส่กนาบบนนอนได้เพื่อนคนเก็บบนอนอีกวัดแค่ไหนไหนอะไรพี่นอกไหมกับเป็นประสบการณ์อีกเจ้าว่านี่แหละนอนไปน่ข้านอกไงนอนทุลุมทุลางกันได้หรอกว่าไป่เคยอันนั้น ไม่ค่อยไมาเถอไปตามทางญ่มันหลับมันอยู่ควมมือบาดบอยเล้วแตะแล้วนี่ก็จะไปนอนไปแล้วมันนั่งหมแล้วสีมืงง่อยู่ดีประเด็นเร่เตะนองจะว่าประด็นมอสิหฮอดเขาคงนั่นจะมีบาดผักขันคนมันอันไหนฮูเสีน้อนพูดแล้วน้อนบาดผักหมดแล้มันผักกระบาดใช้แน่ฮะนะนอนก่นที่คนบ่อยบนนอนได้หมดมันประกอบมันมัปลอดภัยได้่ ผมมืออันนี้วะชัดๆมืออนี้เขาเจ้าะเกลือใหญ่ในแต่คนแต่งงานแมนแมนปุถีบอู้หมีไซส์ใจคอเขานะจะว่าปุถีไพเดอร์นี่ไปจะว่านี่น่าจะเธอทศัพ์ไปนำอันนี้ว่ายัางมีลูกนี่คุณไปว่าโพเทียบปุถีรีบเดี๋ยวมันหัวแบบอยู่ผมเรียกแบบว่าคุณเซเพนะนะที่ได้บรรลิกับได้ถามคำบุคลายรลดนะนะอันนี้ยังว่าคืนไว้อยู่แล้วว่าปะทศัพ์ไปนำนี่เป็นอยังมาปริทวาลูกแม่นเลี คิดว่าจะได้อรออกมาบ้างเดแล้วลูกสิไปบอกทางออกไปอันนั่นแม่ปะแล้วก็สิษื์บอกพอแล้วพอชับชัดเลยนี่ได้พี่น้องเคนขี่รถมาเนาะมาแต่สวรรค์นาเขียดกันแต่พุดได้พี่น้องเลยฝ่ายเปาเลยเจ็ดสามสามสาม จะไปส่งพออรอยูควาจะก็ให้เราอนนั้ไปส่งฮอดบทางไงก็ยาดอกวะขัดตัวไขัดน้ำัทงห่ทางไหเนี่เน้างไหนก็ไทางไหนไปทางไหนไปท่งไปางนไทางไหน่ปาไหนไปทางไหนไปทองไนไปทางไหนไทางนไปางนทางไหนไปานางไหปางไปทางไหนไปาไงไนไปไนไปไนไปาไหไปไนไปงไหไปาไหไปไไปาไาไไปไาไปไปไไปทาไหไปไไปไไปไไหไไปไปไหไปหไไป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 ไไปไปไไปไปไไป

รถจักไปจอดอย่หน้าครัวส่งเราเราจะักทาขาหนกรไปส่งงก็ได้ลบานนี้ได uh> ้่หจักว่า uh ไัมค่ะนงน้าโอ้ยาวไช้จงน้าวไช้ขาได้แลกวอ่ะขาวไช้อือข้วัดข้าวัดเขาวัดวาดว่าะได้กดแบบนี้สิตอนนี้กําลังสี่ขีดรถไปส่งพอแล้วเนาะ อยู่นอกทางหมดไปนอกเลยเพราะ่าให่ไปส่งอยู่นอกถางนะตำรวจจักร่างไปพยายากแล้ลงกันอยู่นี่นี่ตรจนอเดิน,<อ>นมหมูเอขอ,อยากประมูเแลขามทางถือพวกมันน,ะนี่นเบกกูไลย ว่าเราเห็นอย่างไรบจนอันนแล,แล้วแล้วขีร่รถสีอะไนสีดำบอเข็นคนอันนัีนนรถสีดำขามอยู่รถรถยังอั้นพอเว็บจีนเนะเว็บจีนเนาะสีดำ เาผามาทัวร์่โอ้ยแล้วขามน้ำเจออีกบางอยานี่ฮะนั่นามน้ำจอางย่าันี้ขามาะไรนะเออขามไปไส่ขามไปนี่บางอยาแล้วขามไปฝุ่นอะไรแล้วก็ขามน้ำเออาหาเจออเออฮะกะ่บอบบ่เมื่อเมนลจะลงกันสื่อแล้วก็นน้ำฮะเมนบอกแล้ขามไปนี่เมนบ่เอาแล้มาหนินะเออแลเมื่อเหือนนะเดี๋ยวเราขามไปนะเพื่อนเราิ่ใส่อ้าอ เด้อนี่น่ยอยู่บ้านนี่นี่ยบอกเออาอยู่นักกเออหเพื่อนาอยู่ที่ใช่เลยอู้หูยยืดะอวะแล้ว้ามหจะอยู่บ้านแล้วน้ำหกระพุกประเด็นน้จะโอ้จางใอ้แล้วกระเดิ่มเลยพวกแสดงว่าแล้วกร็ทิมเล่นเบอนก็เบอรทันก็เลยแต่เรแล้ขามนี่ต่ว่าเจ้าเนี่ยเห็นขามมึงย่หรีไร รักสื oh ่อจะไหนล่าื่อดาวื่อดาวเออโอ้ยเดี๋ยวงไปเาทาเบอกแล้วเราขามไปเพื่นหรือเปล่าเรายังเป็นเราเ่นขามมาบอกหาแล้วเนาะเราจะหนาหาเจ ใหกับรลิฟต์ปน้ำป่าอย่นี้เนาะว่าไปเช็ดแ่ได้ต้นนะที่แทเ้เราลงกันซื้อเม้มนเราเม้มนเราถิม่มดอกพี่น้อง <c oughs> เออคะแนนแต่ถามขัวเออขั้นพอถามขีไปเลยเออเมื่อเห็นแล้วแม้นขั้นพอทามเมื่อเลยนแล้วกี่เนี่ยจริงๆแล้วจริงๆแล้วอยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านนี่โอ้ยเข้าใจผิดเด้อพีน้องเอ้ยเดินละ ขอยกว่าอายุเออขากว่าอายุพอขวามไปมันมีความใช้ขวตัวหนึ่งใช่มันมีขวใช้พูดขวายู่พูนแม่ทุบเออเอี่วโค้งโค้งราข้นะคะจะว่ามานี้มันบอกอ้าวแค่สิฮหูอยากเราเนาะานนี้มันบอเลยขี่ไปเลยนะอะอจักริท้าไป่ได้ใช้แล้วเอ้าครับบอทวายเราสิทาอยู่นี่แหละขอเราเป็นน้ำเจ้าอยู่ใส่ดนบ้านบ่อน้ำก็จิทายแล้วเหือนเราอยู่ไหนดิน้ำเรากัจิก้บมาอยู่ดอกออกัจิกับมาเป็นอ โอ้ยดีแล้วมาเลยเมื่อเราเข้ามาเลยตัวเพียงแค่ลงกันอยู่าถ้าคนผู้หดทางแลยรีบไปได้จ้ะว้าวเนาะนีอยู่สนใจแบบเราขี่มาแถวนีเราอวยนอนเราเออไอซี่ีอวยอวยาแล้วบไปได้เแล่าเสจจริงแล้วอยู่พระนครเนาะ แม่ได้อยู่บานนี่เล้เขาจเห็นหน้าอออเานี้เปุ๊แลนชุด่ได้ปุ๊บนี่จะถ่าแล้วอยู่นี่แห่ะเด็ดนะขอสีเอาอันนี้เอาไหมใส่จะซะมันจงสีบอกได้ย่นไปขี่ไปน้าเกื่ยนเรานี่พแล้วมั้ยได้ยนอยู่ พามาบอแล้วเนี่ยียกเดียวก็ไปน้ำหอนแจงโครหบเจาะไปพูนแลพลพไปเรื่อแล้ววะอทันได้วะนี่ถ้าว่าเราโคตถากันนะนะบอดีแม่นแม่แม่นสีดำแม่หจา ใช่เนาะเวลาเนาะไปไปหน่อยเบ่งแววตาเราก็โอ้คือสิบบผิดบังแหงเลยพี่น่องผิดบังกับแบบเราเส่อใจโคตรแน่น่ะเราเส่อใจแบบว่าเออหูจักข้างแข่งกันมากเขามาเห็นกันจังซี่เน่ะเปะ สองเทียงแล้วว่ะแล้วผมพีรถไทยแล้วเราฮะแล้วว่าแล้วแผมพีรถรถรถไทยหน้าแล้วเราฮะคเทียงนี่งแบบเทียไใดใช้เทียบตัวหนึ่งอยู่ใช่สัะพี่บอกหรือว่ามีช่องเทียงว่ะนี่ไม่ได้หีินะไออีกกว่าจ้านี่นี่นี่ฝั่งหน้าหมดมั้งอันนี้ตัวที่เจ้าตัวนี้เปได้ะสัตว์เนี่ยนี่แม่แลไรนี่ยนั่นบอกท้าท้าพวกเนาะโดย นี่ีน่มีคนอยู่ก่อเปล่าลแล้วซื้อ,อยังเกาะซื้อดาวไปต้องไปถามมึงก่อนถามดู <c oughs> โอ้แล้วจะปีแหโห้าหกชิปจิงๆเขาจ็ดชิปไ้<อ>ถามันรูแมนบนีลืออยุไส้สิ สามเนีเย่ยนั่นเขาเอิดจะได้ปะเพื่อนพอดาวจักบ่ดังนี่บ่โอ้ดังนี่นนนแม่เนเมียเราดิเมียเราเกี่ยวเขาแม่เน,นี่ยนี่เดพี่นองอันนั่นแหละขอบใจแล้วจับบัตเ,เนี่ยมาลงข้ามาก่อนแล้ว <laughs> ถ่ายยี่นีเนี้ยไป ขอบใจขอบใจน้องเอ้ยมาเบิ่งเทียงเนาะขอบใจหลายคนยังมีผู้ชายเหลืออยู่ลงทางกันเลยเราอยู่บ้านนัคขามเนาะเราซื้อดาวก็เป็นดุ่นพ่อเพื่อนได้น้องหาสิบขวดเลยเนาะขวดพ่อขวดพ่ออีกเนาะปลาเลือดถาเบิร์นล้วมากร้อนป่ะเฮ้ยเห็นที่เนาะ ไปขอบใจเลยน้อง้ยขอบใจด้วยโดยโยขอบใจลายไปหนึ่งเอาไหนขอบใจลายหาอยู่ดีแฮ้จแล้ววันนี้เขาบป็ตัวอ่บอกแล้วันนี้เขาเป็นตัวเดิมเลเดอเขาใจพิษแบบลงกันนะนะโทษโดนลายัหนาะเออไมหักันแล้าโดนลายไปหนึ่ง อ,อ้าจโดยโดเดี๋ยวดุกเมื่อก้่อนอาวอไเนาะัด่งได้ดนี่มาจากโอเมนยโอเนี่ก็คือ้าคือเนี่ยเมื่อกี้เาปพี่น้องไงธรกิจนะคที่แดกว่าสิออกไปส่งพอเพิ man, ่น กับเมื่ออันนั้นสวรรค์น,นเขตเนะาะนลังจะกว่าคิดว่าเพิ่นลงกันหรือว่าคิดว่าอันนั้นเขาจะถิ่มดีนะแต่ฝังเดีวน้อยก็บว่าโอ้เขาจะถิ่มบ่หรือว่าเราลงกันแบบนี้เนละดีแต่ถามอันนั้นครัวเบิร์ก่อนเนะะาะไปเนี่ยก่อนอะไรพี่น้องตอนนี้ก็หลังจากเอาไปส่งพ่อแล้วเนาะ เรื่องสื่อแล้วเราจะมาซื่อจดเลยเห็นแล้วพี่น้องเขาก็ไปส่งเพิ่นอยู่เื้อ,อนอันนั้นเสี have, <I S 1> ่ยวไ <I have, S 2> อ้้อหักไอ้ห่าก็แบบไอห่าที่แท้ก็คือว่าไปล้มกันพี่น้องไปเบิง่งไปผังเพิ่อนอันเล่าเหตุการณ์ก็คือว่าว่าข้าเจ้าถิ่มเนาะคือแบบว่าข้าเจ้าขี่ไว้เหตุคือถิ่มเข้าการทานก็นสี่นะพี่น้องโอ้ แล่วก็มาักนั่งถาเป็นซุ้มเม่นซะบ่อย่านแบบคนถาฮะนะย่านนั่งถาข้าวหนึ่งกับว่าเฮงเพราะว่าคนถาดิแต่ว่าถาแต่ว่าท้าเปลือยนัึนเนาะบ่แล้วหากระลงเป็นหน้าแล้วก็หลังลงเป็นหน้าจ้ะแล้คือสิไปสาแท้เนาะเราคือจีหูโตสาแทะคือสิว่าคือสิคือว่าเนี่ยพี่เนาะคือว่าคนเถ่าคนเถ่าวเนาะเพราะสิซื้อซานกันวยะอันปัญญประจักษ์ พ่อว่าบว่าผ่านมาเป็นน้ำปุ๊กกระแดกเออถ้างเป็นน้ำปุ๊กกระแดกแล้วเหรอใชลยแต่ปุ๊กกระแดกก็มี่ด้เพี่องปุ๊กกระแดกที่เราเอาหายเบิงะนะ่งอะไรเนาะปุ๊กกระแดกน้ำเรากระแดกอันนั้นเราเอามากินอยู่นี่เน่ยากั้โอ้ยโถขอเงินกับดูอยู่ไทยนะอยู่คนน้อหาหน่อยบาทพี่น้องเลยความว่าความมาเราบ่มีเงินติดโตเลยนะเราบ่มีเงินเลย ถึงเมื่อสื่อทานน้ำมันน้ำมุ้นน้ำมัน,มนเมือ,อ่เนี่ยอะไรพี่นอ้องเขาก็ดีแต่เฮาตัดสินใจอันนั้นมาส่งแล้วเนาะวันนั้นก็เลยร่องร่องถามมานหนึ่งคนเผาคัวเบิ่งแต่ก็บ,บังเอิญว่ะเหือดที่เราเผาคัวแล้วหุ่นจักกับอันหนึ่งเราวหุจกกักรููที่ว่าภูที่พามาพามาอเมนก็บังเอิญอยดีพี่นอ้องที่งานกบัน ไปส่งเรากลับสวรรค์หู้เล็เออม,มาส่งเราอยู่อยู่ท่างให้เราเดิเนถานเนือสวรรค์นาเขตก่ว่าสีซอยคาบันผักให้เราไปให้เราไปนอนผักอยู่อาจจะเอาท่างนี่เลยพี่นอะความคิดว่าอะไที่แดดขนาะดแต่พอเอถามหัวเพิ่นก็มาเพิ่นอยู่บ้านนะครับก็เลยไปส่งเพิ่นอยู่เพื่อนนั่นแหละพี่อเอาะมึงว่าเป็นมาเลยจะบอกไปนามันนั่นมาจะนำเราให้มั ไปนําม h ứ n เติบได้ขับโมฮิญขุ่นก็สีหนาอีนเด็บโทรศัพท์โทรก่อนอันนี้เนาะโทรศัพท์กับโมมีเบอร์กันอันนั้นแหละโมว่าจิมาเด็กบอเดี๋ยวพี่น้องเอ้คลิปนี้เดี๋ยววันนี้ก็สี่เดทขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาติดตามรับชมนะถ้ามาก็ฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเอ้เป็นคลิปบังเอิญแหงน้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย